อันนี้สุดยอดพระเอกคนนี้ก็สุดยอดความฮาค่ะ
ค่ะ
ถ้านึกถึงพิธีกรสายฮาต้องมีคนนี้ค่ะ พี่ป๋อมแป๋มค่ะพิธีกรรายการปูเสื่อรอ
อืม ใช่เลย
แล้วเวลาแกเล่าอะไรมันม่วนมันขำมันม่วนแบบมันม่วนแทบตกเก้าอี้ไปเลยค่ะ
ใช่เขาเป็นคนตลกจริงเนาะ
แล้วถ้าเล่าดีขนาดนี้คนชื่นชอบขนาดนี้ค่ะ ยายป๋อมแป๋มของเราก็เลยผุดไอเดียค่ะ จัดทอล์กโชว์เป็น Stand-up Comedy ค่ะ ชื่องานเหมาะกับพวกเรามากเกิดแก่เจ็บตาย
ว่า อุ๊ยตาย ขอฉันขอเกิดแล้วกันเออ
ยาย ยายป๋อมแป๋มเล่าให้พี่แจ๊กกะลีนฟังนะคะว่าก็จะเล่าเรื่องของตัวเองเรื่องของคนรอบตัว คือมันมีม่วนเยอะมากจริงๆนะคะ จนคิดว่าประสบการณ์เหล่านี้ถ้าเอาไปแชร์ทุกคนได้ฟังเนี่ยนอกจากเฮฮาแล้วนะคะ มันก็จะมีสาระซ่อนอยู่ในความสนุกด้วย แกบอกนะคะว่าทุ่มเทเต็มที่จะพาตัวเองมายืนเล่าความปังเล่าให้ทุกคนฟังแบบฮาแน่นอน
สักสามสิบปีที่ผ่านมามันก็เป็นช่วงที่เหมือนเราได้ทดลอง หรือได้มีชีวิตไม่เหมือนเดิมอะประมาณเออทั้งเรื่องงานใหม่ การเรียนโควิดเออซึ่งก็รู้สึกว่าเออพอมานั่งเออสแกนดูรู้สึกว่าเออหลายเรื่องก็น่าสนุกดี ครั้งนี้นะคะ ชื่อว่าเกิดแก่เจ็บยาย ป๋อมแป๋ม Stand-up Comedy
นี่ไงเตรียมละ
เจ็บละ
เตรียมละแล้วเกิดแก่เจ็บยาย
ถูกต้องคือแก่เจ็บยายก็วันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ M Theater นะคะ
ก็ไปดูกันได้วันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ M Theater จองบัตรวันที่ หนึ่ง สิงหาคมค่ะ